สวัสดีครับ พบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย บ่ว่าทางช่องเพจช่องยูทูบพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชม มูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย บ่ว่าทางช่องเพจพี่น้องเนาะ ขอบคุณอย่างสูงที่เข้ามาแฮงอกแฮงใจ ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดซับสไครบ์ให้นำ มื้อนี้อย่างน้อยมาตำหมึกเส้นเล็กสู่กินพี่น้องเนาะ อากาศฮ้อนฮ้อนอีแม่เอ้ย ฮ้อนพี่น้อง เหงื่อไหลล่ะ บ่ได้กินเหงื่อไหลล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลงมือนำกันพี่น้อง แมงวันยังกวนอยู่ มาแซ่บๆนำกันมา ก็มีผักกระถินพี่น้อง มีผักกระถินอ่อน มีผักบุ้ง มีกะหล่ำปลี มีผักหอมเปรย์พี่น้อง มีลวกดอกแคกับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ดูดเอาหมดวันนี้ เส้นดูดเอาน้ำหมดแล้วพี่น้อง ตำหมึกเส้นเล็กแซ่บๆพี่น้อง เมนูมื้อนี้พี่น้องมา มาจวดนำกัน กับบรรยากาศร้อนเหลือเกิน อุ้ย แมงวันมากวนแท้เนาะ กินยามใดแซ่บเนี่ยพี่น้อง ว่าสิหันไปทางป่าเขามันสะท้อนแสงแดดพี่น้อง แดดออก นัว เปรี้ยว หวานพี่น้อง หอมบักนาว จวดครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำหมึกเส้นเล็ก ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง อากาศแปรปรวน ดอกแคกับหวานๆพี่น้อง อุ้ย ออนซอนบักพริกดิบอยู่สวนหลายๆ พี่น้องใส่ จวดคักความเผ็ด ความเผ็ดบ่ปานนี้พี่น้อง ความเผ็ดบ่ปานนี้ ความแซ่บบ่บอกไผ กระถินอ่อนกับหวานหวานพี่น้องนะ แมงมี่ก็ตอมตาพี่น้องเอ้ย นกเขาก็ขันดีดี ตำบักนาว ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนใส่กันพี่น้อง มันเบิด แซ่บคักเป็นตาหน่าย อุ้ย จวดครับพี่น้อง เผ็ดจนตาแตก หวานหวานพี่น้อง เข้ากันคัก บักพริกดิบใหม่นี่เปิด เผ็ดจนปากแดงครึ่งพี่น้อง ความเผ็ดพี่น้องบ่ปานนี้เด้อ ในผักกระถินแก่ใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง อึดหลาย มันจะหน่วยอ่อน ในแก่บ่ค่อยทันมีอยู่ช่วง หมดรุ่นแล้ว ตายตายตาย เผ็ดคักพี่น้องมัน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย บาดเหงื่อสัดออก โอ้ย จวดครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมากินตำหมึกใส่เส้นเล็กพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนใส่กันแบบ มีผักกระถินกับพี่น้อง มีผักบุ้งกับ มีกะหล่ำปี มีใบหอมเปรย์กับ อันนี้พี่น้อง ผักกระถิน แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเพียงเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง มักกะได้ ถืกใจก็แชร์ให้กับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย บ่ว่าทางช่องเพจ ช่องยูทูบ ทุกพี่น้องเนาะ ขอบคุณอย่างสูงที่พี่น้อง บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่กำลังเข้ามาติดตาม หรือว่าพี่น้องฝั่งซ้ายหรือว่าต่างประเทศ พี่น้องเนาะ เข้ามาติดตามชมแต่ละคลิป ขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องที่เห็นพี่น้องเข้ามาเบิ่งแต่ละคลิปก็มีกำลังอกกำลังใจสู้ต่อไป แม่นว่ากำลังลอยคออยู่กลางทะเลอยู่ ยังเป็นน้องใหม่ในวงการ สร้างจออยู่ สร้างคลิปอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของท่าน เห็นแล้วก็ขอบคุณผู้เพิ่นกดให้ ขอบคุณผู้เพิ่นบ่กดให้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ คลิปนี้จะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน คลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่ จะเป็นเมนูหยัง เชิญติดตามกันใหม่ทองเนาะ คลิปนี้ ขอพ่อแม่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ